สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการทบทวนเนื้อหาของประวัติศาสตร์สมัยอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะสอบปลายภาคเรียน เทอมที่สองนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพวกเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทย เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นค่ะของอารยธรรมไทยที่สำคัญ ซึ่งได้แก่ภาษาวรรณกรรม ศาสนาการปกครอง ภูมิปัญญานะคะ รวมถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเมื่อได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์สุโขทัยโดยรอบด้านแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะได้รับแบบอย่างที่มีคุณค่าจากพระราชกรณีพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์แห่งสุโขทัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักชาตินะคะ ความเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วก็ เอ่อรวมถึงเรื่องของความสามัคคีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เป็นแบบอย่างแก่ประชาราษฎรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเรื่องแรกที่ครูจะพูดถึงนะคะ ก็คือการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะ การก่อตั้งหรือสถาปนาขึ้นมาเนี่ย หลังจากที่พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองนะคะ ได้ร่วมกันขับไล่อิทธิพลของขอมสวาทโขนลำโพงนั่นเองนะคะ ออกไปจากพื้นที่ แล้วก็พ่อขุนผา พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยนะคะ มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ แล้วก็พ่อขุนผาเมืองนั้นก็เสียสละนะคะ ไปครองเมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาการของอาณาจักรนั้นก็คือ หนึ่งในเรื่องของการมีผู้นำที่เข้มแข็งนะคะ เสียสละ มีความสามารถจนทำให้ชุมชนไทยที่อยู่บริเวณรอบด้านเนี่ยยอมรับนะคะ รวมถึงภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่เหมาะสม แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ประกอบกับการผสมผสานและรับวัฒนธรรมจากภายนอกนั่นเองค่ะ จึงสามารถที่จะก่อตั้งเป็นอาณาจักรขึ้นมา ทีนี้เราก็จะพูดในเรื่องของสถาบันกษัตริย์ก่อนนะคะว่าราชวงศ์พระร่วงนั้นที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยยาวนานกันมาเนี่ย ประกอบไปด้วยนะคะรายนามของพระมหากษัตริย์ดังที่นักเรียนเห็นในภาพนี้ คุณครูก็ขอไม่อ่านละกันนะคะ นักเรียนอ่าอ่านตามลำดับได้เลยนะคะ สามพระองค์แรกขึ้น ขึ้นต้นรายนามด้วยพ่อขุนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์ทรงใช้ระบอบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ ในการที่จะดูแลราษฎรของพระองค์ แล้วก็ สี่องค์สุดท้ายเนี่ยใช้พระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ อันนี้ก็สะท้อนถึงการปกครองที่เป็นในรูปแบบของธรรมราชา ใช้หลักธรรมในการ ครองบ้านครองเมืองนั่นเองนะคะ นั่นก็คือหลักทศพิธราชธรรมนะคะ ทีนี้ในเรื่องของอิทธิพลทางศาสนาเนี่ยเราได้รับมาจาก พราหมณ์ฮินดูนะคะ แล้วก็ ส่งผลให้สถานะของพระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือนสมมุติเทพนั่นเองค่ะนักเรียน นะคะ เมื่อสร้างบ้านสร้างเมืองได้สำเร็จนะคะ สถาบันกษัตริย์ได้พูดถึงไปแล้ว ทำเลที่ตั้งนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะนั้นเนี่ยมีชัยภูมิที่เหมาะสมนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร รวมถึงสภาพภูมิอากาศที่ดีด้วยแล้วเนี่ย การมีแม่น้ำไหลผ่านก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็การปกครองอย่างที่บอกว่า พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ย แรกเริ่มคือใช้การปกครองแบบพ่อปกครองลูกก่อนนะคะ เพราะว่าเหมาะสมกับการที่อาณาจักรสุโขทัยนั้น มีอาณาบริเวณที่ไม่กว้างขวาง มีประชากรที่ไม่ได้มากเกินไป เพราะฉะนั้นก็ใช้การปกครองในแบบนี้ได้ แล้วก็ราษฎรมีเรื่องเดือดร้อนอันใดก็สามารถที่จะ ร้องทุกข์นะคะ กับพระมหากษัตริย์ได้เลยโดยตรง เพราะฉะนั้นพระองค์ก็จะเป็น ศูนย์รวมอำนาจในเรื่องของ การบริหารแผ่นดินนะคะ อำนาจตุลาการ แล้วก็การดูแลทุกสุขของราษฎรในทุกๆเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ใน ใน ในการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเนี่ย คือสามารถดูแลกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวนะคะ ทุกสุขราษฎรได้ทุกๆเรื่องเลย นะคะ อ่า อย่างที่บอกแล้วข้างต้นว่าในช่วงแรกใช้การปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ แล้วก็ มีการเรียกขานนามกษัตริย์ว่าพ่อขุน ในระยะต่อมาเนี่ย นะคะ เมื่อมีประชากรเพิ่มมากขึ้น อาณาเขตกว้างขวางมากขึ้น การปกครองในรูปแบบเดิมจึงใช้ ไม่ค่อยได้ผลอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ แต่ลักษณะเด่นที่ยังคงอยู่ก็คือเรื่องของพื้นฐานความรักความเมตตาที่มีต่อกันในสังคมนะคะ การดูแลกันแบบเครือญาติ แล้วก็ ฐานะของพระมหากษัตริย์ก็คือ มีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวนะคะ การให้อิสระเสรีก็มีนะคะ ในเรื่องของการดำรงชีวิต การค้าขายก็ดังที่ปรากฏในข้อความในศิลาจารึกที่ว่าใครใคร่ค้าช้างค้า ใครใคร่ค้ามาค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ให้อิสระเสรีนะคะ กับราษฎรในเรื่องของการทำการค้าขายดำรงชีวิต รูปแบบการปกครองก็เป็นในลักษณะเรียบง่ายนะคะ รวมถึงในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยก็ค่อนข้างจะอยู่กันแบบพอ พอเพียงนะคะ พอมีพอกินพอใช้ สิ่งที่นอกเหนือจากการอุปโภคบริโภคแล้วก็จะนำไปซื้อขายกันนั่นเอง นะคะ ชนชั้นนะคะ มีชั้นทั้งชนชั้นปกครองกับชนชั้นถูกปกครอง แต่ทุกๆชนชั้นก็จะถูกเชื่อมด้วยพระสงฆ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ ในระยะหลังเราเปลี่ยนมาเป็นระบอบราชาธิปไตยหรือธรรมราชาเนี่ยนะคะ ก็คือใช้หลักธรรมในการปกครอง ก็จะเกิดวรรณกรรมขึ้นมานะคะ ในทางพุทธศาสนาก็คือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งพระราชนิพนธ์ใน ในช่วงของ พระยาลิไทยนั่นเองนะคะ จะเน้นการสอนเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ แล้วก็ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นผู้นำในเรื่องของศาสนูปถัมภกนะคะ ทำนุบำรุงศาสนาเสร็จแล้วเนี่ย เป็นผู้นำในเรื่องของ การ นำหลักธรรมมาปฏิบัติตน ให้เป็นแบบอย่างกับราษฎรอีกด้วยนะ อันนี้ก็เป็น เป็นที่มาของในระยะหลังๆที่กษัตริย์ของสุโขทัยนั้นนำระบอบ ธรรมราชาเข้ามาใช้นะคะ ก็คือหลักธรรม สิบ ข้อหรือว่าทศพิธราชธรรมนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการจัดผังนะคะ การปกครองแบ่งเป็นสี่ชั้น เมืองราชธานี เมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่าน นั่นก็คือเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดกับราชธานีนะคะ แล้วก็เมืองพญามหานคร อันนี้ก็จะอยู่ห่างกันออกไป แต่ว่าก็จะส่งเจ้านายเชื้อพระวงศ์เนี่ยออกไปดูแลนะคะ เช่นเมืองเพชรบุรี ตะนาวศรีเพชรบูรณ์นี้เป็นต้น ส่วนเมืองประเทศราชนั้นก็ต้องยอม อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ให้กับ ราชธานีโดยการส่งเครื่องราชบรรณาการทุกๆสามปีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยราชธานีต้องการสิ่งใดก็จะต้องส่งขึ้นมาช่วย อันนี้ก็คือผังเมืองที่ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ จุดสีแดงตรงกลางนั่นก็คือราชธานี ถัดออกมาคือหัวเมืองชั้นใน สีเขียวคือหัวเมืองชั้นนอก แล้วก็หัวเมืองประเทศราชนั่นค่ะ นักเรียน อันนี้ ความสำคัญก็ความสัมพันธ์ยังเป็นในลักษณะเครือญาติอยู่นะคะ แล้วก็ เศรษฐกิจเนี่ย ต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็คนสุโขทัยมีความชาญฉลาดในในการบริหารจัดการน้ำนะคะ เขาก็สร้างสิ่ง สิ่งนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนี่ค่ะ ระบบชลประทานที่ดีก็จะทำให้ทำการเกษตรเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นเขารู้จักสร้างตระพัง สลีดพงนะคะ สลีดพงจะอยู่ข้างนอกแล้วก็ชักน้ำเข้ามานะคะ เก็บไว้ในตระพังภายใน ผังเมือง อย่างภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถทำไมคะ ทำการเกษตรเพาะปลูกได้เป็นอย่างดี ไม่มีขาดแคลนนะคะ เศรษฐกิจของสุโขทัยจะเป็นแบบเลี้ยงตนเอง แบบพึ่งพาธรรมชาติ แล้วก็ค้าขายแบบเสรี อย่างที่บอกว่ามีประโยคที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกนะคะ ก็สามารถตีความได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นสิน สินค้าส่งออกที่สำคัญนะคะ นอกจาก สินค้าทางการเกษตรของป่า เครื่องเทศแล้วเนี่ยก็ยังมีเครื่องถ้วยชาม เครื่องสังคโลกซึ่งเป็นงานหัตถกรรมขึ้นชื่อนะคะ ใช้เตาทุเรียงในการเผา ซึ่งตัวเนี้ยชาวจีนเนี่ยมาสอนชาวสุโขทัยให้รู้จักที่จะเผาเครื่องสังคโลกนะคะ แล้วก็นำไปขายที่ตลาดปราสาทนั่นเองค่ะนักเรียน อันนี้พอมันมีระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้นก็มีเงินตราที่ใช้เขาเรียกว่าเงินพดด้วงนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรนะคะ อันนี้ก็ส่งผลว่าระบบน้ำที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้การเกษตรนั้นสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ตลอดทั้งปีนะคะ ดังข้อความที่ปรากฏว่า สร้างป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่ง ป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ ป่าลางก็หลายในเมืองนี้ ใครสร้างได้ให้ไว้แก่มันนะคะ อันนี้ก็คือความหลากหลายในเรื่องของการเพาะปลูก อีกอันนึงคือไพร่ฟ้าหน้าใส ลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดและล้มหายตายหว่า เย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมัน ช้างขอ ลูกเมียเยียข้าว ไพร่ฟ้าข้าไทยป่าหมากป่าพลู พ่อเชื้อเครือเชื่อแก่ลูกมันแก่ลูกมันสิ้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ว่ามรดกตกทอดจากพ่อสู่ลูกนั่นเอง สิ่งใดที่พ่อหาไว้ได้ ทรัพย์สินใดๆก็ตาม ถ้าพ่อเสียชีวิตก็จะตกไปเป็นของลูกโดยทันทีนะคะ อันนี้สภาพทางสังคมนะคะ ก็จะมีชนชั้นนะคะ กษัตริย์ขุนนาง พระสงฆ์ประชาชนนะคะ เรามีพระสงฆ์เป็น เป็นตัวเชื่อมในทุกๆชนชั้นเข้าหากัน อย่างที่บอกว่าศูนย์กลางนั้นก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนั่นเองค่ะนักเรียน วัฒนธรรมนะคะ อันนี้ก็ได้รับมาจากอินเดียผสมผสานกับพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พิธีสงกรานต์นะคะ โล้ชิงช้า หรือว่าการลอยลอยกระทงตามประทีปนะคะ การเผาเทียนเล่นไฟ อันนี้เราสืบทอดวัฒนธรรมมาจนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของศาสนาก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยนะคะ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้านเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนิมนต์พระสงฆ์นะคะ มาจากนครศรีธรรมราช นี่ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะคะ อีกทางหนึ่งของสุโขทัยกับอาณาจักรใกล้เคียง เสร็จแล้วไม่พอก็มีการวางรูปแบบการปกครองนะคะ ส่งเสริมการค้าเสรีก็คือไม่เก็บภาษีผ่านด่าน ทำให้การค้านั้นขยายตัวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทรงประดิษฐ์ลายสือไทย ทำให้คนไทยนั้นได้มีตัวอักษรใช้เป็นของตนเองนะคะ อย่างที่บอกข้างต้นว่าเรื่องของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ละเลยนะคะ ทรงทำนุบำรุงนิมนต์พระสงฆ์นะคะ นิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชเนี่ยขึ้นมาเผยแพร่ศาสนาที่กรุงสุโขทัยทำให้พระพุทธศาสนาประดิษฐ์ประดิษฐานมั่นคงในอาณาจักร แล้วก็กลายเป็นศาสนาประจำชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ อ่ะในเรื่องของศาสนาก็ต้องจำไว้ว่านะคะ คนสุโขทัยนั้นยังมีความเชื่อเรื่องพูดผีนะคะ เรื่องของบรรพบุรุษ แล้วก็ ไสยศาสตร์วิญญาณอะไรต่างๆ นี่ก็ผสมผสานกันนะคะ แล้วก็มีการนับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์นะคะ การค้าขายนะคะ นโยบายการค้าที่เปิดกว้างแล้วก็ดึงดูดนะคะ พ่อค้าทั้งในและ นอกอาณาจักรเข้ามานั่นก็คือนโยบายการไม่เก็บภาษีผ่านด่านนั่นเองที่เรียกว่าจังกอบนะคะ อีกทั้งยังมีการค้าขายที่แบบเปิดกว้างเสรีให้อิสระ อันนี้ก็เป็นนโยบายการค้าที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ดึงดูดใจพ่อค้าชาวต่างชาตินะคะ ให้เดินทางขึ้นไปค้าขายกับสุโขทัยมากเลย วรรณกรรมนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ต้องยกย่อง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งพระองค์ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นมา เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะคะ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการดัดแปลงกันมาตลอด นะคะ แล้วก็ยังคงใช้กันอยู่สืบทอดกันมา การเกิดภาษา ลายสือไทยหรือตัวอักษรไทยขึ้นมาใช้นั้นทำให้เกิดวรรณกรรม เกิดวิวัฒนาการ ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นหนังสือนะคะ ที่เราเรียกว่าไตรภูมิพระร่วง หรือตำรับนางนพมาศอันนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการสืบทอดความรู้ต่อกันมาในรูปแบบของลายลักษณ์อักษร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาณาจักรสุโขทัยจึงเป็นยุคแรกในยุคประวัติศาสตร์นะคะ ราชธานีแห่งแรกในยุคประวัติศาสตร์ที่เรามีตัวหนังสือใช้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้เป็นภาพย่อๆที่ทำให้นักเรียนจำได้นะคะ พศหนึ่งแปดสองหก เกิดกำเนิดลายสือไทยโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะนึกถึงหลักศิลาจารึกซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นักประวัติศาสตร์นั้นมักจะใช้อ้างอิงนะคะ ข้อความที่อยู่บนศิลาจารึกเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยพระองค์โปรดให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาบาทตั้งไว้กลางดงตาล เพื่อให้พระเถระขึ้นแสดงธรรมเทศนา สั่งสอนประชาชนในวันวันพระ อันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แล้วก็ พระองค์ทรงประดิษฐ์ลายสือไทย เหตุการณ์ที่หนึ่งและเหตุการณ์ที่สองเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นในพอราวๆพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะคะ ถึงแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ราวๆประมาณนี้นะคะ และส่งผลต่อพัฒนาการของสุโขทัยยังไง เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยทำให้พระมหากษัตริย์และประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สองการประดิษฐ์ลายสือไทยนั้นก็ทำให้ทำไมคะ สุโขทัยมีตัวอักษรใช้เป็นของตนเอง อันนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ที่เกิดขึ้นของอาณาจักรของเขานะคะ แล้วก็ยังมีตัวอย่าง อีกหลายอย่างที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึก เช่นการแขวนกระดิ่งไว้หน้าประตูวังเพื่อให้ราษฎรมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์นะคะ การอาราธนาพระสงฆ์จากนครศรีธรรมราชขึ้นมาเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่กรุงสุโขทัย อันนี้ก็เป็นข้อความที่เราสืบได้มาจาก หลักศิลาจารึกนะคะ อ่า ต่อไปศิลปกรรมนะคะ ก็จะมีเรื่องของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ซึ่งล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ ศิลปกรรมก็คือมีพระพุทธรูปปางลีลา ซึ่งมีลักษณะศิลปะที่อ่อนช้อยนะคะ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินทรงดอกบัวตูม ทรงระฆังคว่ำ อันนี้ก็ได้รับมาจากลังกา อันนี้เป็นมรดกตกทอดนะคะ ที่ทุกคนควรจะต้องจำให้ได้นะคะว่า สุโขทัยนั้นมีมรดกตกทอดในเรื่องของพระพุทธศาสนา ในเรื่องของลายตัวอักษรไทยนะคะ แล้วก็เครื่องสังคโลก ประติมากรรม ศิลปกรรมนะคะ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่ เป็นมรดกตกทอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน อันนี้เราได้รับมาตั้งแต่อาณาจักรสุโขทัยนะคะ อ่า ในเรื่องของศาสนานะคะ เรื่องของวิชาต่างๆ จริยธรรม อันนี้ก็เป็นการปลูกฝังนะคะ ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยที่เราใช้สวดมนต์ ในทางพุทธศาสนากันอยู่เนี่ย อันนี้ยังเป็นมรดกที่ตกทอดกันมา วิชาชีพในเรื่องของการที่บรรพบุรุษนั้นสอนบุตรหลาน นะคะ วิชาความรู้ต่างๆ ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายนะคะ เด็กผู้หญิงก็จะเรียนเรื่องของการบ้านการเรือน เด็กผู้ชายก็จะเรียนเรื่องของ อะไรคะ วิทยายุทธการต่อสู้ก็เรียนนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยที่ปลูกฝังทั้งหมดเลยจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ แล้วก็ศิลปะการป้องกันตัว การขี่ม้า การฟันดาบนะคะ ใช้อาวุธทำศึกสงครามอะไรต่างๆ อันนี้เป็นมรดกที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จากบรรพบุรุษ การต่างประเทศเนี่ยในสมัยสุโขทัยมักจะใช้นโยบายในการผูกมิตร กับอาณาจักรใกล้เคียง นะคะ ไม่เน้นการทำศึกสงครามนะ แล้วก็ อยู่กันมาอย่างสงบสุขจริงๆอะนะคะ กับจีนเนี่ยก็ทำการค้ากัน แล้วก็เดินเรือทะเลจีนก็ส่งเครื่องบรรณาการกันไปส่งกันไปกันมา เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีกันต่อกันนะคะ ทีนี้ทุกๆอาณาจักรเกิดขึ้นตั้งอยู่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ต้องมีการเสื่อมอำนาจลงในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุนั้นก็คือการที่ผู้นำไม่เข้มแข็ง นะคะ เกิดความแตกแยกภายใน ไม่สามัคคีกัน แย่งชิงกันในหมู่ราชวงศ์นะคะ แย่งชิงอำนาจกัน แล้วก็ถูกตัดเส้นทางการค้าจากอยุธยานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้สุโขทัยนั้นค่อยๆ ทำไมคะ เสื่อมลง เสื่อมลง แล้วก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุด สิ้นสุดของอาณาจักร สุโขทัยราชธานีแห่งแรกนะคะ แต่ มันไม่ได้หมด หรือล้มหายตายจากไปทั้งสิ้น สิ่งที่ยังคงอยู่นั้นก็ในเรื่องของศาสนา เรื่องของตัวอักษร เรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยังยังคงมีคุณูปการเล่าขานสืบทอดต่อกันมานะคะ เรื่องของ สถาปัตยกรรม ศิลปกรรม งานจิตรกรรมอะไรต่างๆ อันนี้ยังคงมีอยู่ในสังคมไทย แล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษา แล้วก็สืบทอดต่อกันมานะคะเอาละค่ะครู หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสามารถทบทวนความรู้ได้ทุกรอบด้านเลยของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนนั้นเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อม